ใครบ้างที่ยศสูงกว่าเคโรโระวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันแบบคร่าวๆเลยนะครับว่ามีตัวละครไหนที่ในยศทางทหารเนี่ยอยู่สูงกว่าเคโรโระครับก็ได้ไอเดียคอนเทนต์นี้มาจากคอมเมนต์ในคลิปที่ผมทำไปนะครับเพราะว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งมีคนถามว่าใครบ้างที่ยศสูงกว่าเคโรโระถ้าจะให้ตอบแบบง่ายๆเลยก็คือคนที่มียศสูงกว่าสิบโทนั่นแหละครับแต่ว่ามีใครบ้างผมไม่สามารถรวบรวมมาให้ได้จนหมดจริงๆเพราะว่ามันมีเยอะมากครับแต่วันนี้ผมจะรวบรวมเอาตัวละครที่เราเคยเห็นหรืออาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาให้ดูกันแบบคร่าวๆและคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นตัวละครนี้กันมาบ้างแล้วนะครับอันดับแรกต้องขอเริ่มจากตัวละครที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตานั่นก็คือสิบเอกคุรุรุสาเหตุที่ต้องมาเป็นลูกน้องของเคโรโระนั้นจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคุรุรุเนี่ยมันเคยก่อปัญหาให้กับทางศูนย์บัญชาการใหญ่ครับจนถูกลดยศลงมาเหลือแค่สิบเอกจริงๆเห็นว่าควรถูกปลดไปแล้วนะครับแต่ว่าเพราะว่ามันสมองของมันเนี่ยเข้าขั้นระดับอัจฉริยะเลยนะครับก็เลยโดนทำโทษเพียงแค่ถูกลดยศและส่งมาประจำการที่กองร้อยเคโรโระนะซึ่งยศเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นถึงระดับพันตรีเลยนะครับแล้วหลังจากที่มาเข้ากองร้อยเคโรโรเนี่ยก็ไม่ได้ยอมรับให้เคโรโรมาเป็นหัวหน้าตัวเองตั้งแต่แรกนะแต่ว่ามีการทดสอบคุณสมบัติความเป็นหัวหน้าก่อนซึ่งการทดสอบของพี่เหลืองเนี่ยบอกเลยว่าอลังการสัตว์เลยอะอยู่ในตอนพิเศษภาคเคโรโรซีโร่ครับตามไปดูได้เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนนะครับผมหรือไม่ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะตามไปดูกันได้ต่อไปอันดับที่สองร้อยโทการุรุคนนี้ตัวตึงของกองทัพเลยครับให้ความรู้สึกแบบอิทาจิอ่ะไม่ก็หน่วย ซี พี ไนน์ ซี พี ศูนย์ ของวันพีซนะครับเข้าข่ายหน่วยลับของกองทัพเลยนะเพราะว่าบทบาทหลังๆของพี่แกเนี่ยจะได้รับบทบาทเกี่ยวกับการเก็บกวาดนะครับเรื่องที่กองทัพเคโรนไม่อยากให้ใครรู้นะแล้วยังต้องส่งกองร้อยการุรุไปทำภารกิจลับตลอดเลยนะคนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับแค่เห็นเนี่ยพวกเราก็เกรงกล้ามดากรอแล้วนะพี่แดงที่เห็นยังต้องซีดนะครับเราจะได้เห็นตอนที่พรีการุรุสู้ก็เป็นตอนพิเศษในเคโรโรซีโร่เหมือนกันครับการุรุออกมาลุยเดี่ยวครับกับกองทัพเอเลี่ยนที่เรียกได้ว่าแทบจะยกกันมาทั้งเผ่าพันธุ์เพื่อที่จะมาโจมตีดาวเคโรนครับซึ่งพี่แกเนี่ยเล่นเก็บซะเกือบหมดทุกตัวเลยนะซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งกองร้อยเคโรโรเนี่ยรุมเอาไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยยังเอาไม่ลงเลยนะครับไอ้ตัวใหญ่เนี่ยแต่สุดท้ายในดาวดวงนี้เนี่ยเคโรโระก็ดันไป last shot พี่แกเข้านะอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เคโรโระเนี่ยมันได้รับการยอมรับจากดาวมันก็ได้นะครับประมาณว่าเป็น king ในเรื่องวันพันแมนอะไรเงี้ยโชคดีนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในตอนเดียวกับตอนที่พี่เหลืองทดสอบเคโรโระนั่นแหละเป็นภาคก่อนที่จะมาที่ดาวโลกครับก็ตามไปดูกันได้คนต่อไป ร้อยตรีโอโนโนะคนนี้เป็นร้อยตรีในตำนานครับถูกส่งไปทำภารกิจแบบบุกเดี่ยวตลอดเลยนะแต่ว่าอยู่ๆก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาครับจนถูกเล่าขานเป็นตำนานสืบมาผมเคยทำเอาไว้แล้วนะซึ่งมันอ้างอิงจากประวัติจริงๆครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยอิงจากเรื่องจริงของฮิโรโอะโอโนดะครับทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองที่หลบซ่อนตัวอยู่ในฟิลิปปินส์นานถึง ยี่สิบเก้า ปีหลังสงครามสิ้นสุดครับซึ่งคนนี้เนี่ยก็เคยทำเอาไว้แล้วนะครับตามไปดูกันได้สนุกมากครับถึงแก่แต่เก๋าของจริงนะคิรุรุรุ่นต้นแบบเนี่ยยังเอาลุงแกไม่ลงเลยนะคนที่สี่คนนี้เป็นพันตรีเจริริครับเป็นตัวละครที่ดูโหดอยู่นะแล้วก็อยู่ในสายบังคับบัญชาครับมาควบคุมกองร้อยเคโรโระแบบเบ็ดเสร็จเลยนะพวกเคโรโระเมื่อเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแค่ทหารตัวน้อยๆนั่นแหละครับสั่งอะไรก็ต้องทำนะสิ่งที่พี่แกสั่งอย่างแรกเนี่ยนั่นก็คือไล่โดโรโรออกครับเพราะเห็นว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันคือตัวปัญหาในการยึดครองโลกนั่นเองนะเออก็จัดว่าโหดนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแผนการอะไรของพี่แกเนี่ยแป๊บๆมันก็ยึดครองโลกได้แล้วแหละครับแต่เอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นแผนการของใครเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ยึดครองโลกได้แล้วเลยครับแต่แค่กองร้อยเคโรโรเนี่ยมันพิเศษกว่าของคนอื่นแค่นั้นเองเอ๊ะหรือว่าจะแค่ไม่ทำเฉยๆนะอืมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอันดับที่ห้าเป็นตัวละครที่เราน่าจะได้เห็นกันบ่อยที่สุดแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ยอมปรากฏหน้าออกมาให้เห็นตรงๆกันสักทีครับมียศเป็นระดับพันเอกก็เป็นสายผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเคโรโระอีกทีครับเหมือนกับว่าจะเป็นผู้บัญชาการคนปัจจุบันของยานแกรนสตาร์หลังจากที่โอบาบะเกษียณนะก็คนนี้เนี่ยแหละครับที่ถามโอบาบะว่ากองร้อยเคโรโระเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในภาคซีโร่ครับคนนี้มีบทบาทหลายครั้งมากนะไม่ว่าจะเป็นตอนคริสต์มาสหรือว่าตอนสั่งให้กองร้อยเคโรโระไปตรวจสุขภาพหรือแม้กระทั่งการสั่งปลดเคโรโรออกจากภารกิจนี้นะครับเพราะว่าเห็นว่าเคโรโรเนี่ยมันติดไวรัสนะจึงสั่งกองร้อยการุรุไปยึดเอาเคโรบอนและเคโรนสตาร์มาจากกองร้อยเคโรโรนั่นแหละอันนี้น่าจะเป็นตอนธรรมดาที่มันกว่าทั้ง The Movie หรือว่าตอนพิเศษตอนไหนๆเลยนะครับเคยทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องเอาไว้แล้วทั้งในอนิเมะและในเนื้อเรื่องจริงๆจากมังงะเอาไว้แล้วบอกไว้เลยว่ามังงะเนี่ยโหดกว่ามากเลยครับตามไปดูกันได้อันดับที่หกตัวละครตัวนี้เราอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าจะมียศที่สูงขนาดนี้นะนั่นก็คือพลเอกบาริริครับใช่ครับไอ้หมอนี่แหละครับพลเอกถ้าจะให้เทียบเนี่ยโอ้โหก็คงระดับแบบจอมพลหมาแดงซาคาซุกิเอ้ยไม่เขาเป็นจอมพลไปแล้วเนาะแต่ว่าก็อยู่ในระดับพลังประมาณนั้นนั่นแหละพลเอกบันซาลิโนคิซารุหรือว่าพลเอกอาโอคิยินะครับเอ้ยคนนั้นก็ลาออกไปแล้วนี่ต้องเรียกว่าอยู่ในระดับฟูจิโทระนะครับเออปัจจุบันเนาะกลับมาที่เรื่องเคโรโระครับใช่ครับไอ้หมอนี่นี่แหละพลเอกเป็นคู่ดูตัวที่ดูปัญญาอ่อนมากๆของผู้รุรุนะครับแต่ว่าโปรไฟล์ของพี่แกในเรื่องเนี่ยคือ รูปหล่อพ่อรวยเรียนจบสูงรายได้ดีเป็นว่าที่ผบ.กองทัพเคโรนเป็นทหารหัวกะทิเขาว่ามาอย่างนั้นแต่ดันไปหลงรักหัวหน้าพยาบาลแบบหัวปักหัวปั๊มเข้านะครับก็เพราะว่าโดนเข็มปักตูดเข้าไปนะครับอันดับที่เจ็ดตัวละครสุดท้ายที่มักจะปรากฏตัวออกมาในเงามืดหลายตอนหรือแม้แต่ปรากฏออกมาในภาพจินตนาการนั่นก็คือผู้บัญชาการสูงสุดครับที่ปรากฏตัวออกมาอย่างเป็นทางการในตอนที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดเมื่อเห็นว่าพวกเคโรโระมันยึดครองโลกไม่ได้สักทีผู้บัญชาการสูงสุดจึงออกคำสั่งเคลื่อนกองกำลังหลักของกองทัพเคโรนเพื่อจะยึดครองโลกอย่างเต็มรูปแบบครับแต่พอได้ไปเจอเข้ากับฟูยุกิร้องห่มร้องไห้ให้ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนจะ get แล้วนะครับว่าพวกเคโรโระมันยึดครองโลกโดยการยึดครองหัวใจอะไรทำนองนั้นนะครับผบ.ก็เลยให้โอกาสเคโรโระได้ปฏิบัติภารกิจต่อไปนะแต่หารู้ไหมครับทุกคนจริงๆแล้วผบ.อยากให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคือต้องการจะทำสถานะให้โลกเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ตลอดไปนะครับประมาณว่ากำลังยึดครองนะจ๊ะห้ามให้ใครมาแทรกแซงการยึดครองนะครับคือตามกฎอวกาศเนี่ยมันจะมีกฎหมายหลายๆอย่างอยู่นะครับที่ประมาณว่ากำลังยึดครองอยู่เรื่อยๆแบบไม่ให้เสร็จสักทีอ่ะก็เพราะอยากให้มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆไปตลอดเลยครับมันจะได้ป้องกันการแทรกแซงจากคนอื่นด้วยและเอาไว้เป็นสถานที่พบปะกันเลยครับใครนึกตัวละครไหนออกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ